สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนําโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์เนาะนะคะก่อนอื่นก็แนะนำตัวเองก่อนนะคะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณนะคะ เป็นชมรมที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของวิชาโหราศาสตร์ไทยนะคะยิปซี7ตัวโงเห้งลายมือนะคะไพ่ยิปซี <coughs> ไพ่ oracle นะคะ และอื่นๆอักษรรูนก็สอนนะคะเนาะ คือไม่รู้จะทำไง <laughs> นะคะนะประมาณนั้นแล้วก็วิชาที่โจษจันกันมากๆแล้วไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือวิชาดาวนำโชคค่ะเป็นวิชาที่สร้างเนื้อสร้างตัวให้กับอาจารย์ต่ายจำนวนมหาศาลเลยนะคะนี่ วิชายิปซี ดาวนำโชคอะค่ะเป็นวิชาที่สร้างเนื้อสร้างตัวให้อาจารย์ต่ายจำนวนมหาศาลเลยจากชีวิตที่ กระท่อนกระแท่นนะคะก็ไม่ได้สุขสบายนักเท่าที่ควรนะคะแต่ลูกศิษย์อาจารย์บอกก็ไม่เห็นอาจารย์จะลำบากตรงไหน <laughs> ก็มันไม่สุขสบายเหมือนตอนนี้ไง <laughs> เนาะประมาณนั้นนะคะก็ทำให้อาจารย์พลิกชีวิตตัวเองอย่าง หน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะต้องพูดอย่างนี้เลยจากที่มีแค่คอนโดอยู่นะคะก็ปัจจุบันมีบ้านหลายหลังอยู่เพราะวิชานี้จริงๆนะคะใช้ประสบการณ์ ความรู้ความสามารถของตัวเองเต็มเหนียวไปเลยพี่นะคะจากความรู้ความสามารถถึง17 ปีแห่งความหลัง <laughs> มันไม่16หรอกเกือบจะ17แล้วนะคะย่างเข้าปีที่17แล้วเนาะนะคะประมาณนั้นเนาะก็ ประสบการณ์ก็คือทุลักทุเลนะคะแต่ก็ อาจารย์พูดเกินอ่ะก็ อยากพูดเกิน <laughs> ควรเนาะควรเนาะ เนาะ นะคะก็ ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่จ้ะแต่ว่าพอมาใช้หลักการตรงนี้ใช้หลักของโหราศาสตร์ความรู้ที่เราสะสมมา ถึงวันนี้เนี่ยมันทำให้อาจารย์มีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันใช้ได้นะ <laughs> เนาะนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือสูตรหนึ่งนะคะการเรียนสูตรหนึ่งซึ่งจะหาดาวเด่นออกมาให้พวกคุณแล้วคุณก็ไปพิจารณานะคะในการเลือกเล่นในเรื่องของส่วนของ อะไรเนี่ย สูตรหนึ่ง <laughs> นะเป็นใบสละนะก็ประมาณนั้นเนาะก็อยากให้เข้ามาเรียนนะคะเรียนง่ายค่ะนะคะเรียนออนไลน์เอาเนาะแต่ว่าถ้าเป็นโหราเป็นดาวนำโชคเนี่ยเรียนในห้องเรียนดีกว่าเพราะว่า จะทำให้อาจารย์เข้าใจตัวคุณได้มากขึ้นนะคะว่าคุณเข้าใจในบทเรียนมากน้อยแค่ไหนเนาะประมาณนี้นะคะ เรามาดูผลงานดีกว่าขี้โม้อาจารย์อะเนาะโอเคเรามาดูเลข ดับบนกันนะคะงวดที่แล้วต้องขออภัยจริงๆนะคะเพราะว่า ก็ไม่ชอบอ่ะ <laughs> เหตุผลทำไมเอามาลงก็ไม่ชอบอ่ะ <laughs> นะคะดันทะลึ่งมาซะอย่างนั้นเนาะนะคะก็มาออกตัวนี้ทำให้ได้ดับบนของเราเอาไม่อยู่ค่ะหลุดซะแล้วนะคะไม่เป็นไรค่ะนะคะเพราะสถิติของอาจารย์หลุดค่อนข้างจะน้อยน่าเชื่อถือได้อยู่นะคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนใจกันนะอ่ะโอเคค่ะนะเลขดับหลุดซะแล้วดับบนแต่ดับร่างนะอาจารย์ดับร่างนะ ยังคงเอาอยู่ <laughs> นะคะประมาณนี้เนาะ ดับร่างนะคะก็มาสแกนดูกันว่าดับของเราเอาอยู่ไหมตุ๊ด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 อันนี้3 4นะคะไม่ได้4 3เนาะก็ทำให้เลขดับของอาจารย์เอาอยู่ค่ะนะจ๊ะซีบอกให้ วาง นะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ไม่พูดไม่ได้แล้วนะคะ เนาะ อาจารย์ขอตรงๆหน่อย <laughs> ไม่ทราบ อันนี้พูดจริงๆนะคะไม่ได้พูดแบบกวนโอ้ยหรืออะไรไม่ใช่ไม่รู้จริงๆค่ะเพียงแต่ว่าดาวเด่นมันควรจะเป็นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะคะอาจารย์หนูมีงบน้อยอาจารย์หนูไม่โลภหนูขอแค่ชุดเดียวพอไม่เอาหลายชุด <laughs> ห้าแน่เนาะไม่ทราบจริงนะคะถ้ารู้ก็ เนาะ เล่นไปเลยตัวละล้าน ให้รู้ไปเลยว่าเจ้ามือกล้ารับไหมเนาะก็ไม่รู้ไงนะคะไม่รู้ไงเนาะแต่คาดว่าอนุมานว่าประมาณว่าเท่านั้นเองซึ่งวันนี้ก็ออก3 9 5 6กับ6กับ9ตัวเดียวกันอาจารย์พูดเสมอนะคะ6 3 9 5นะคะ3ตัวล่างค่ะนะคะ ลืมสละ375ค่ะ375 2ตัวล่าง3443พูดเสมอค่ะนะคะก็มีหลายท่านนะที่ถูก34เยอะกว่านะคะเขาบอกว่าเลขอาจารย์เข้าแม่นมากๆเนอะขอบคุณค่ะนะคะ แล้วนี้ออกอะไรก็ตามคลิปไปเลยค่ะเลขเด็ดตาทิพย์เนาะนะคะแล้วอาจารย์บอกว่าเด่น3ใช่ไหม <laughs> เนาะ นะคะเด่น3ก็ไปดูล็อก3ค่ะลากลงมาเจอ359โอ้โหแม่นอะไรขนาดนี้นะจ๊ะเนาะ นะประมาณนี้แล้วพูดได้เลยเต็มปากเต็มคำเลยว่า เข้าทุกงวด เข้าทุกงวดนะคะไม่มีเว้นนะไม่มีเว้นและไม่มีหลุดด้วยแต่ยกเว้นเบิ้ลหาม เท่านั้นเองแต่ถ้าคุณบอกว่า จะเบิ้ลหามแล้วจะทำไงก็เบิ้ลหามก็ไปดูในสูตร2แทนค่ะนะคะเพราะว่าสูตร1เบิ้ลหามไม่นับนะคะสูตร2ล่ะไม่หวั่นแม้หวั่นมามากจะเบิ้ลจะหามจะตองเอาอยู่ค่ะรอบนี้เต็มเต็มค่ะ359เต็มเต็มเลยเนาะนะคะก็หลายท่านก็โชคดีถูก3ตัวไปก็ดีใจด้วยนะคะ แล้วก็ งวดนี้นะคะสิ่งที่จะต้องเตือนให้มากๆก็คือเป็นหวยสัญจรนะคะคุณจะต้องระวังให้มากๆนะคะเพราะว่าอะไรมันมีโอกาสข้อ1ค่ะเบิ้ลหามนะคะไม่เบิ้ลไม่หามหรือเลขเก่าจะกลับมาอย่างนี้เสมอๆเป็นสถิติที่ติดตามกันมามีไม่เบิ้ลไม่หามไม่เก่ามีไหมมีแต่น้อยมากนะคะส่วนใหญ่จะเบิ้ลหามเลขเก่านะให้ระวังด้วยนะคะโอเคค่ะเรามาดูในส่วนของราศีไหนจะจับเงินล้านไปเข้าในส่วนของธกส.แทนนะคะก็คือ68ล่างนะคะอยู่ในราศีกุมค่ะนะจ๊ะ อ่ะเรามาดูทักษาพารวยเนาะ สองคลิปที่ผ่านไป <laughs> ไม่ได้ลงอันนี้ให้นะคะเพราะ ลืมป้ายไว้ข้างนอกนะคะประมาณนี้วันนี้ค่ะ49หวยธกส.ออก249บนและ68ล่างตรงๆค่ะแต่รัฐบาลหลุดค่ะนะคะจริงๆมันก็ไม่หลุดหรอกเพียงแต่ว่าอาจารย์มีเลข43ตรงนี้ด้วยนะคะแต่ว่า ด้วยความไม่ชอบอะ <laughs> เนาะก็มันไม่ชอบอะเนาะอาจารย์ก็เลยคัดออกพอคัดออกมันก็เลยกลายเป็นพลาดไปนะคะต้องขอโทษด้วยจริงๆแต่ว่าในส่วนของเลขเด็ดตาทิพย์ไม่หลุดนะจ๊ะ นะอ่ะเรามาดูในส่วนของ ทักษาพารวยนะคะ ของ งวดปัจจุบันคือ1มีนาคม67เนอะวันนี้อาจารย์ให้เด่นคือ10 14 15 16 91นะคะอาจารย์หยิบได้ไพ่ของคำว่า Hermit นะคะช่วงนี้ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยอาจจะต้องอาจจะเป็นช่วงของการอยากอยู่คนเดียวอยากอยู่เงียบๆอยากอยู่สันโดษได้ไหมได้นะคะสอดแสวงหาความรู้ได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเรื่องของความรักอาจจะไม่ค่อยสมหวังดีนะหรือคุยกันไม่รู้เรื่องนั่นเองนะคะไม่ค่อยเข้าใจกันเท่านั้นเองเนาะอาจารย์อาจจะต้องเปลี่ยนคำว่าคุยไม่รู้เรื่องคุยกันไม่เข้าใจกันเท่านั้นเองนะคะประมาณนั้นเท่านั้นเหรออาจารย์บ้านจะแตกเลยนะอาจารย์เนาะสู้ๆนะ <laughs> นะคะประมาณนั้นเนาะก็ ปรับจอจูนกันในเรื่องของความรู้สึกกันให้ดีๆเป็นช่วงของการอาจจะปลีกวิเวก ถือศีลปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระไปได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเรื่องของโชคลาภก็น่าจำได้อยู่นะประมาณนั้นแต่ว่า อ่ะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอานะ นะคะประมาณนั้นเนาะ นะคะสำหรับวันจันทร์ค่ะเลข20 22 23 29แล้วก็80อาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่า Magician นะคะเขาบอกว่าคนวันจันทร์เป็นคนช่างรู้ค่ะนะคะไม่ได้แสนรู้นะช่างรู้ค่ะถามได้ตอบได้อับดุลเอ้ยถามได้ทุกเรื่องตอบได้ทุกเรื่องเลยเก่งจริงๆนะตัวแค่นี้ <laughs> นะคะเป็นคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นได้ไหมได้ค่ะเป็นคนเก่งนะคะแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่คนวันจันทร์ที่จะต้องระวังก็คือศัตรูที่อยู่ใกล้ตัวนั่นเองนะคะประมาณนั้นอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเรื่องของโชคลาภเขาบอกว่าได้มาจากความรู้ความสามารถหรือเซนส์ของตัวเองนั่นเองนะคะแล้วก็หาโชคลาภจากไหนคะอาจารย์นะคะก็บอกจากสถานที่ราชการได้ไหมได้นะคะหรือสำนักทนายความได้ไหมได้ค่ะได้หมดเลยนะคะประมาณนั้นเนาะนะคะ สามารถหาโชคลาภได้ มีการเสี่ยงโชคได้ไหมดีค่ะคนวันจันทร์สามารถหาโชคลาภได้เรื่องของสุขภาพก็ถือว่าดีนะคะติดขัดติดปัญหาอะไรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาแล้วจะผ่านนะคะประมาณนั้นเนาะ ต่อไปค่ะคนวันอังคาร35 36 37 39แล้วก็94ได้ไพ่ของคำว่า High Hierophant ไพ่ของ Hierophant ทรงบ่งบอกของว่าเจ้าชะตาเป็นคนมีเซนส์นะคะเป็นคนมีคุณธรรมศีลธรรมเป็นคนตรงไปตรงมานะคะซื่อตรงไม่คดงออุ้ย เมื่อย <laughs> มือเจ็บ <laughs> นะซื่อตรงไม่คดงอนะคะประมาณนั้นและเป็นคุณผู้ที่เกื้อกูลชีวิตเกิดมาเพื่อผู้อื่นทำเพื่อผู้อื่นมาโดยตลอดนะคะประมาณนั้นแต่เหมือนคนทำคุณไม่ค่อยคุณนั่นเอง น่าสงสาร <laughs> นะคะเรื่องโชคลาภสามารถ ไปซื้อโชคลาภจาก โบสถ์วัด นะคะสถานปฏิบัติธรรมได้ไหมได้หมดเลยค่ะจะให้โชคลาภคุณหรือไปทำบุญแล้วคุณจะเกิดโชคลาภเกิดขึ้นได้ไหมได้นะคะ ต่อไปค่ะ วันพุธค่ะ40 42 45 47แล้วก็90ค่ะ นะคะอาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่า judgment เขาบอกว่า คนเกิดวันพุธเนี่ย อาจจะมีเรื่องอะไรที่บางสิ่งบางอย่างทำแล้วยังไม่ราบรื่นดีนะติดติดขัดขัดได้ไม่ได้แต่กำลังจะเริ่มได้ดีแล้วกำลังวิบากกรรมต่างๆที่เข้ามาค่ะมันกำลังจะหมดหรือคลายลงนะคะให้หมั่นเพียรพยายามทำบุญนะคะแล้วก็บริจาคเลือดได้ไหมบริจาคโลงศพได้ไหมได้ไปนกไปปลาได้ไหมได้ทำได้หมดเลยนะคะทำไปเถอะนะพูดอย่างนั้นเลยเนาะนะคะ ต่อไปค่ะคนวัน วันศุกร์วันพฤหัสนะคะเลข50 52 56 58แล้วก็98นะคะได้ไพ่ของคำว่า The Sun เจ้าชะตาช่วงเนี้ยเขาบอกว่าชีวิตเนี่ยค่อนข้างจะรันร้า นะคะมีความสุขค่ะแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ไหมได้นะคะแล้วก็เป็นช่วงของการที่จะริเริ่มทำอะไรจะประสบความสำเร็จนะคะถ้าคิดแล้วทำค่ะนะคะอย่าลังเลเพราะว่าการลังเลอาจจะทำให้คุณเสียโอกาสจุดนั้นไปได้ไหมได้นะคะเพราะโอกาสมันไม่ได้อยู่กับคุณได้นานเนาะ นะประมาณนั้นถามถึงโชคลาภให้ไปซื้อให้เด็กซื้อให้หรือไปกับเด็กๆได้ไหมได้ค่ะนะคะโอเคเนาะวันศุกร์ค่ะ60 62 64 66 68เอ๊ะไม่ใช่ขอโทษค่ะ60 62 64 66แล้วก็88ค่ะไม่ใช่68เนาะ88เอ๊ะหรือบอกในนะ เนาะเนาะเนาะนะคะ อาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่า justice นะคะเขาบอกว่า คนเกิดวันศุกร์นะเป็นคนค่อนข้างจะเที่ยงตรงนะคะตรงไปตรงมานะคะชอบความถูกต้องไม่ชอบการถูกเอาหลังเอาเปรียบนะคะประมาณนั้นแล้วก็เป็นคนที่ สวยโดดเด่นได้ไหมได้นะคะทำการทำงานก็ถือว่าทำงานราชการเด่นไหมเด่นดีมากเลยนะคะถ้าถามถึงเรื่องของโชคลาภถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้จัดไปเลยจัดไปจัดไปจัดไปนะคะกับเลขของที่อาจารย์ให้ตรงจุดนี้นะคะแล้วก็เนาะไปซื้อตามแถวหน่วยงานราชการดีนะคะศาลอาญาดี กรมราชทัณฑ์ดีนะคะหรือ ศาลฎีกาอะไรต่างๆเนี่ยค่ะดีตำรวจได้ไหมได้สถานีตำรวจได้เลยนะคะประมาณนี้เนาะต่อไปค่ะคนวันเสาร์70 71 72 78 79ได้ไพ่ของคำว่า Devil นะคะส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นคนที่เรื่องของความรักอาจจะระวังนิดนึงนะคะระวังเรื่องของมือที่3ได้ไม่ได้นะคะเรื่องของความรักที่ เขาเรียกว่าโลกที่2โลกใบที่2โลกใบที่2ให้ระวังให้เยอะๆนะคะแล้วก็ถ้าถามว่าเล่นเสี่ยงโชคดีไหมดีค่ะนะคะเนาะประมาณนั้นแล้วโดดเด่นนะคะอ่ะโอเคอาจารย์ให้แคปหน้าจอก่อนแล้วกันเนาะ1 2 3 capture 1 2 3 capture 1 2 3 capture อ่ะน่าจะทันเนาะอาจารย์ขออนุญาตวางถือนานแล้วปวดแขน <laughs> โอเค นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีรวยๆเฮงๆนะคะแล้วก็สำหรับสมาชิกที่อยากได้เลขของอาจารย์เน้นๆนะคะเพื่อไปช่วยเหลือในเรื่องของการเสี่ยงโชคตรงนี้นะคะก็1เส้นนะคะก็จะได้ VP ของอาจารย์ต่าย5งวดจาก3งวดเป็น5งวดนะคะแล้วก็1เส้นอาจจะเป็นพี่ใหม่เศรษฐีเหตุผลที่แนะนำใหม่เศรษฐีก็เพราะว่ามันมีตัวเลขขึ้นคุณสามารถเอาตัวเลขจากตรงเนี้ยหลังจากสวดมนต์แล้วอะค่ะก็เอาไปเสี่ยงโชคได้นะคะหรืออาจจะเป็นพี่ไทเกอร์อายนะคะหรือหยกน้ำผึ้งนะคะแบบตัวเดียวนะคะหรือแบบ2ตัวตัวผู้ตัวเมียนะคะจะได้มีเรื่องของความรักที่ราบรื่นและก็เรื่องของ การเงินที่ดีขึ้นนะคะประมาณนั้นแล้วก็หินถูกหวยนะคะก็ อยากถูกหวยก็ต้องบูชาหินถูกหวยเนาะนะคะแล้วก็มีแร่ไพไลท์นะคะเป็นเขาเรียกว่าแร่ดูดซับดูดโชคลาภดูดเงินดูดทองนะคะแล้วก็พี่ปีเสียเปลี่ยนสีนะคะจะมีโชคลาภมันจะมีการเปลี่ยนสีเกิดขึ้นได้ไม่ได้นะคะประมาณนี้เนาะ3เส้นได้ VP ของจันต่ายจาก10งวดเป็น15งวดนะคะแล้วได้ส่วนลดอีก 50% ได้สูตร1และสูตร2นะคะท่านใดอยากได้ก็ติดต่อเข้ามานะคะมากับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์หมายเลขนี้เลยนะคะ 0815915987 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะโอเคเนาะหรือท่านอยากจะสั่งปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ของอาจารย์ต่ายนะคะ จำตอนนี้เหลือจำนวนน้อยลงแล้วนะถ้ารีบสั่งก็รีบสั่งนะคะเพราะว่า เหลือจำนวนน้อยแล้วไม่งั้นภายหลังคุณจะได้เป็นไฟล์ภาพแทนนะคะประมาณนั้นเนาะ1เล่มมูลค่า 2,999 บาทนะคะหมดแล้วหมดเลยเนาะนะคะติดต่ออาจารย์ต่ายได้นะคะประมาณถ้าอยากจะเข้า VP พิมพ์คำว่าขอดูรูปนะคะถ้าอยากสั่งปฏิทินพิมพ์คำว่าสั่งปฏิทินถ้าอยากทำบุญขอเลขที่บัญชีบุญนะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็ โอเคจบ <laughs> นะคะประมาณนี้หรืออยากดูดวงอยากจะทำอะไรก็ติดต่อเข้ามาในไลน์เบอร์นี้แล้วคุยกับอาจารย์ได้เลยนะคะประมาณนั้นเนาะนะคะถ้าเกิดอาจารย์ไม่อ่านไลน์แล้วคุณใจร้อนอยากจะคุยกับอาจารย์ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะแต่ว่า ด้วยภารกิจหลายอย่างนะคะบางทีอาจารย์ตอบช้านิดนึงอย่าโกรธกันนะคะบางทีใช้คำพูดขู่มาเงี้ยไม่โอเคเลยอะเนาะนะคะมันก็ไม่ได้เพราะอาจารย์ตอบไปแล้วคุณก็นิ่งเฉยอะอาจารย์ขู่กลับไปได้ไหมไม่ได้ <laughs> นะคะประมาณนั้นเนาะโอเคค่ะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะในรอบของงวดนี้เนาะให้ทุกคนได้เฮงๆปังๆอย่างนี้อีกเรื่อยๆค่ะแล้วพบกับอาจารย์ต่ายใหม่นะคะในครั้งต่อไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์วันนี้ต้องสวัสดีค่ะบ๊ายบาย